สวัสดีครับ ผมชื่อวิทิตวิวัฒน์ครับเป็นผู้อำนวยการสายงานเทคโนโลยีสารสนเทศของกลุ่มธุรกิจ ที ซี พี ครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของบริษัท Durbell จำกัดด้วยครับ Durbell ก็ดูแลในเรื่องของการจัดจำหน่ายจัดส่งสินค้านะครับที่เราเรียกว่า Sale and Distribution Company นะครับซึ่งมี Warehouse มีคลังสินค้าอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วเราก็กระจายสินค้า ไปทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับเรา ใช้ SAP อี ซี ซี หก มาก่อนนะครับแล้วก็รันอยู่บน ไอ บี เอ็ม และก็ในส่วนของที่เป็น Database Oracle นะครับและใช้มา หกถึงเจ็ด ปี ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยมันมีความต้องการทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามา รวมถึงเราก็เจอปัญหาในการใช้งานบ้างนะครับซึ่ง ระบบเดิมที่เรามีอยู่ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการทางธุรกิจนะครับรวมถึง pain point ต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจะปรับแก้ได้นะครับนั่นคือเป็นที่มาว่าเราต้องการที่จะ implement SAP เอส โฟร์ HANA เพื่อตอบความต้องการทางธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาหรือพวก pain point ต่างๆนะครับรวมถึงในแง่ของการ align เข้ากับ ตัวระบบของกลุ่มธุรกิจ ที ซี พี นะครับให้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การ implement SAP เอส โฟร์ HANA ของบริษัท Durbell จำกัดเองเนี่ยเราเองเราก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับหลักๆเลยก็คืออันแรกเลยก็คือจะต้อง implement ได้เสร็จสิ้นตามเวลาที่เรากำหนดและก็อยู่ในงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือแน่นอน pain point ที่ผมกล่าวเอาไว้ข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wish list หรือตัวปัญหาต่างๆที่เราเก็บรวบรวมมาเนี่ยซึ่งมีมากกว่า สี่ร้อย ข้อเนี่ยก็จะต้องได้รับการแก้ไขหรือว่าตอบโจทย์ทางธุรกิจตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับอันที่สามก็คือไม่ว่าจะเป็น partner หรือว่าคู่ค้าของเราเองเนี่ยก็จะต้องได้รับความสะดวกสบายหรือว่าได้รับผลประโยชน์จากการ implementation ตัวระบบใหม่ๆนะครับสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของคนเรื่องของทีมงานเองเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้มีความเข้าใจและก็สามารถที่จะใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ได้อย่างเต็มขีดจำกัดของของตัวระบบนะครับ คณะกรรมการคัดเลือกเองได้เลือกบริษัทราวด์ทู ให้ให้เป็นผู้ implement ในโครงการนี้เพราะว่าทางบริษัทเองและก็ทีมงานของบริษัทราวด์ทูเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถและก็มีประสบการณ์นะครับและก็เข้าใจความต้องการ ที่เราแจ้งไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pain point หรือว่าเป็นเรื่องของ requirement ต่างๆนะครับการนำเสนอ solution บวกด้วยตัว innovation ต่างๆที่จะตอบโจทย์ความต้องการทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็น ระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับทำให้การนำเสนอ solution ที่ออกมาเนี่ยตรงกับความต้องการที่ เรา ตั้งเป้าเอาไว้ครับ ผมว่าทุกๆท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าการ implement ตัว อี อาร์ พี หรือว่า implement SAP จริงๆแล้วไม่มีใครบอกได้ว่าไม่มีปัญหานะครับ จริงๆแล้วการ implement อี อาร์ พี มัน challenge ทุกโครงการนะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่เราเจอในในโครงการนี้แน่นอนครับก็เป็นปัญหาคลาสสิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของคนนะครับ และเรื่องของการบริหารการจัดการ resource นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราทำให้เราผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดี และสามารถที่จะ go live ได้ตามเวลาเนี่ยก็แน่นอนละความเป็น partnership ของคนที่เข้ามาช่วย implement ก็คือ ราวด์ทู นั่นเองนะครับ ความเป็น partnership เองเนี่ยคือไม่ได้มองแค่ว่าทำหน้าที่ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ทำตาม scope นะครับ จริงๆแล้วระหว่างทางมันมีเรื่องของ requirement ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอยู่เสมอนะครับ ทาง ราวด์ทู เองเนี่ยเข้าใจลูกค้ามันทำให้การพูดคุยกันในระหว่างการดำเนินงานเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินงานต่อไปได้นะครับ ความด้วยความเป็นเป็นมืออาชีพ และความเป็นเป็น real partnership และก็ความเป็น professional ของของ ราวด์ทู เองเนี่ยก็ระหว่างทางเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะพูดคุยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วก็แก้ปัญหากันไปด้วยกันนะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยที่ต้องขอ ชื่นชมเลยก็เรื่องของ Change Management นะครับและก็เรื่องของ Project Governance นะครับซึ่งมีการพูดคุยทำความเข้าใจ กันอย่างสม่ำเสมอ และก็มองที่ปัญหานะครับไม่ได้มองว่า scope มากน้อยแค่ไหนนะครับทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้ และก็สามารถที่จะดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายได้ อันดับแรกเลยก็คือว่า ระบบหรือโปรเจกต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะ go live ได้ตรงเวลาตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือระบบสามารถที่จะทำงานได้ในวันที่เรา go live และก็ user สามารถที่จะทำงานได้ในวันที่เรา go live ธุรกิจสามารถเดินต่อได้ด้วยระบบใหม่ที่เราทำกันมาตลอดระยะเวลาในการทำโครงการนะครับ หลังจากการ go live แล้วแน่นอนมันจะมี period ในช่วงของการ ให้การ support ที่เราเรียกว่า after go live support ระหว่างตรงนั้นเองก็มีการแก้ไขปัญหา มีการ ทำให้การทำงานเนี่ยที่เราทำกันมา ตอนแรกแล้วเรามาใช้จริงเองก็สามารถที่จะปรับปรุงตรงนั้นให้ดีขึ้น ใช้ได้ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการที่เรา implement ตอนที่เรา test เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนที่เราทำงานจริง เราอาจจะมาเจออุปสรรคปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง แน่นอนว่าช่วง after go live support ทางทีม ราวด์ทู เองก็ สนับสนุนและก็ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้บรรลุล่วง สามารถที่จะทำงานได้โดยที่ไม่เกิดการติดขัด หรือว่าทำให้ธุรกิจ ชะงักนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Pain Point ต่างๆ ดังที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นว่าเรามี Pain Point มากกว่า สี่ร้อย Pain Point นะครับ ซึ่งเราตั้งเป้าว่าอย่างน้อยมากกว่าครึ่งหนึ่ง Pain Point เหล่านั้นจะต้องถูกแก้ไขนะครับ จากผลที่ได้จากการที่เรานำ Pain Point มารีวิวหลังจากหลังจากใช้งานไปแล้ว สาม เดือนเนี่ยเราพบว่ามากกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ปัญหาเหล่านั้นได้รับการแก้ไขจากการ implement ครั้งนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเองเนี่ยก็จะไปถูกแก้ไขอยู่ในโครงการต่างๆ ที่ต่อเนื่องและก็เชื่อมต่อกับ เอส เอ พี สำหรับผมถือว่าประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับ แน่นอนว่าเรา ดำเนินโครงการด้วยระยะเวลา ที่ค่อนข้างที่จะ challenge พอสมควรนะครับ เราเริ่ม kick off กันในเดือนมีนาคมนะครับ และก็เรา plan ที่จะ go live ในวันที่ สอง มกราคม ซึ่งระยะเวลาการทำงานเนี่ยแค่ เก้า เดือนนะครับ ซึ่งก็ต้อง เขาเรียกว่าทุกภาคส่วนนะครับ ต้องร่วมกันในการที่จะดำเนินงานและให้แล้วเสร็จตามเวลา เพราะว่า ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบทั้งกับตัวเราเองและก็กับ partner ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหรือว่าลูกค้านะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราภูมิใจคือ ระบบสามารถ go live ได้ตรงเวลา และก็ธุรกิจสามารถ run ได้ และก็คนของเราสามารถทำงานได้บนระบบใหม่นะครับ แน่นอนครับการ implement อี อาร์ พี หรือว่าการ implement เอส เอ พี เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องกำหนดเรื่องของ เป้าหมายนะครับให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราต้องการที่จะให้ได้อะไรนะครับ และก็ปัญหาต่างๆเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างที่เราต้องการที่จะเข้ามาแก้ไขในการทำ ใครจะต้องได้อะไรแน่นอนอันนี้สิ่งที่เราจะต้องต้องคำนึงไม่ว่าจะเป็นคนใช้งานก็ดี คู่ค้าก็ดีนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆก็ดี รวมถึงธุรกิจของบริษัทก็ดี implement แล้วเราจะได้อะไร อันนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึง อันที่สองเลยก็คือ การเลือก partner ผมใช้คำว่า partner นะครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าเป็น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 ผู้รับจ้าง คือ partner เองก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามี Service Mind มีความรู้มีประสบการณ์นะครับ และก็เข้าใจความต้องการของเราจริงๆนะครับ และก็แน่นอนว่าในระหว่างการดำเนินโครงการที่ผมเคยกล่าวไปแล้ว มันจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายแหละ การที่เรามี partnership ที่ดี ในการทำงาน ถือว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ย มันจะเป็นการพุ่งเป้าไปที่ปัญหาแก้ปัญหานะครับ ไม่ได้เป็นการมองว่าอยู่ใน scope หรือไม่ได้อยู่ใน scope เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือก็ฝากทุกท่านลองเลือก real partner ของท่านเองนะครับ ว่าจริงๆแล้ว คนที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ทำในการ implement เอส เอ พี เอส โฟร์ ฮาน่า เนี่ยจะเป็นใคร ถ้าคุณเลือกได้ถูกต้อง ผมว่า โอกาสที่คุณจะ ประสบความสำเร็จในการ implement SAP S สี่ HANA หรือว่าแก้ไขปัญหา ต่างๆ ได้ลุล่วงก็จะมีความสำเร็จมากขึ้น